พอได้หน่อย ไม่หรอกค่ะ <laughs> มาทีแรกก็อย่างนั้นแหละ มาทีแรกก็อย่างนั้นแหละค่ะ พอมาแล้วเพื่อนๆ เหมือนผ่านไปเนาะ ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เมื่อคืนคุณอะไรนะที่ภาษาจีนน่ะเนาะ มาแป๊บเดียวแล้วก็ไป ตี 5อาจจะมีเพื่อนๆไลฟ์เยอะนะ ตอนนี้พี่นงเปิดได้ 10 นาทีแล้วค่ะเพื่อนๆ เปิดบ้านได้ 10 นาทีแล้วเนาะ ลงมาทักทายกันได้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่นงด้วย ถึงไม่คุยกันก็จิ้มหน้าผากให้ด้วยค่ะ ขอให้ปังๆ วันไหนวันไหนก็ได้แค่หลักกิโลสี่ <laughs> ได้แค่หลักกิโลสี่ 4 หลักกิโลทุกวันทุกวันเนาะ เมื่อไหร่จะไปถึง ไปช้าๆเนาะ ไปช้าๆวันละ4 หลักกิโล ปวดคอ เหมือนจะหนุนหมอนไม่ดีนะ <coughs> ใครเข้ามาแล้วก็ลงมาคุยกันได้นะคะ พี่นงรออ่านคอมเมนต์อยู่ กาแฟถ้วยใหญ่ๆ ยังร้อนอยู่เนาะ ยังร้อนอยู่ ใส่กาแฟซองเดียวแต่ใส่กาแฟดำซองเดียวเนาะ แต่ใส่น้ำเยอะจ้ะ ใส่น้ำเยอะเพื่อเพิ่มความอบอุ่นเนาะ เพิ่มความอบอุ่น กาแฟหนึ่งซอง ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามา <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ หนูชื่อน้องแบเนี่ย เป็นน้องของชาบูครับ น้องแบแบ love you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  น้องแบมาแล้วเนี่ย น้องหมีแบเขาเรียกน้องหมีแบนะเนี่ย น้องของชาบูเนาะชื่อน้องหมีแบ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เข้ามาคุยกับแม่นงด้วยนะ เข้ามาคุยกับแม่หนูด้วยนะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์เนาะเด็กๆหลับหมด เป็นยังไงกันมั่งครับ เป็นยังไงกันมั่งครับ น้องแบขอสวัสดีนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้แม่นงด้วยนะครับ แม่นงยังไม่มีเพื่อนเลย แม่นงยังไม่มีเพื่อนเข้ามาในไลฟ์สดเท่าไหร่เลย ไลฟ์วันไหนก็ได้วันละ4 หลักกิโลเท่านั้นเองครับ love love ทุกคนนะครับ love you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  สวัสดีปีใหม่แล้วขอเชิญน้องแก้ว ออกมาลำวง <laughs> หนูชื่อน้องหมีแบ เป็นน้องของพี่ชาบูนะครับ